เพิ่งลงเนาะตลาดเนาะใช่พี่น้องเจ้าเด้อยู่ทางไหนนี่บ่
อยู่นี่แหละ
บ่แม่นหรอกเนาะ ปลาเผาบ้านค้อค่ะพี่น้อง น้อยจนบ่เกิดนำแล้วเขาย่านเลย ไปค่ะไปเลาะตลาดนัดกัน โอ้สะออนผัก แม่นละวะในพี่ แม่นล้านเล่าละวะเนี่ย
บุจับลูกสาวเขา
นั่นเลย นั่นเดี๋ยวตัวคนอยู่จอยเนี่ยใครผักว่าแม่นบอก ย้อนแสงนะครับพี่น้องมึง คันนี้เนาะ หนึ่งหกนี่ อืม มักส้มค่ะพี่น้อง ร้านผลไม้
อันละยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
อ๋อ
ร้อยหนึ่งพอออก
เขาเพิ่งลงเนี่ยเนาะ นี่ลาปลาเจ้าเนี่ยเนาะ
บ่มีเหรอ
ฮะ โอ้เพลงงานเนาะ
หืม
แม่งซ่อนมันบ่
บ่แม่น
เจ้าเรายังไม่มาเราเราก็ไปเอามาไว้ก่อนเออจ้า
ถุงจักบาทครับ
สอน
ถุงจักบาท
สาว
เมื่อเรากินได้เลยบ่ยาย
เออก็อุ้นนี่แหละสาว สอนเข้าหาบ่ได้มันสอนไฟเลย
แมงซ่อนเหยียบ
เออใครถึงเนาะ
สามถุงห้าสิบบ่ได้
แน่
พวกซื้อมาแต่ไหนบ้าเอ้ย
เอาสามถุงห้าสิบพันน่ะ
ผู้เฒ่าต้องลดให้ผู้เฒ่าบ่
ไหน อย่าสิไปคิดหลาย
เอาเท่านี้ร้อยนึงเหรอ
บ่เลยเอาห้าสิบบาทหั่นแหละ
เจ้ากินจะดีใจแล้ว
เออกะจิตใจกันมาซื้อมื้อเหรอ
เรียกผู้มีไหนเนาะ
อืม
เออส่วนมากเขามีแต่เขาติดไฟกันเนาะยายเนาะติดเรดาร์
เออ ใคร
แมงซอนค่ะพี่น้อง ถุงละซาว
ห้าสิบ
ครับ
ครับผม
ได้อาหารแรงแล้ว
อันน่ะอุ่นมือ
เออก็อุ่นซะก่อนแหละ
อ๋อ
ทั่วให้
ถั่วให้สิบบาทจ้า
อืมหมักเพชรกินใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ
เอาเลยค่ะซาวบาทจ้าผิดจ้า
อืม
อ่อน
แม่ไม่ต้องแม่ได้ เออเสานั่งเสาละ
ๆฮะโซ่เลยพี่เอ้ย โซ่เลย
บ่
ยายแพรไม่ซ่อนอะก็โซ่
เดี๋ยวไปเว้าย้อนใส่ลาวแล้วก็ยังบ่รู้จัก
<laughs> เป็นเบาย่อย ออกนี่บอกออกนี่บอก
อืมออกนี่ก็ได้ออกไปทางนี้
นี่เด้ทางลังน้ำแข็งเนี่ย คือสีลมเฮาทางนั้น บัดคอยนี้แล้วก็มีได้เพลงแบบนี้ได้ เขาเพิ่งลงกันเนาะพี่เนาะ
มาเอาบุญกับบุญ
โอ้ ม้วน
นี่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 
มาจากม้วนแล้วรถ
เจ้า สีแดงนี่ตัวนั้นเออ เผ็ดเลยเนาะแม่ค่ะ
จ้าอันนี้ทำเองค่ะ
เรามากินมะเผ็ดไปไงเนี่ย <laughs> กระเทียมยังอยู่กระเทียมมาต้องซื้อ
คอยกับขนาดมากเลยมาเผ็ด
พอ จะกระใส่ปลาแดก
หัว
เข้มๆหัน
หัวจะไปขายใส่
อันคนไปไอ้ ผู้หวย
บ่
ลาหวย จะไปก็แล้วมาหรือป่านี้จะเห็นหน้า
อยู่นี่เหรอ
อะไรฮะโมเห็นเจ้ามาเลาะตลาด
บ่บ่ค่อยได้มาเฮ็ดนาปังกับบัดนี้เกี่ยวเขาเฮ็ดนาปัง
อ๋อเห็นหน้าปาก ป้าตั้งว่าบริพักบริย้อนเลยเนาะเอ๊ะจักไรปีนี้
มันบ่ ซ้ำเข้าหนาสองสามไร่
โอ้อันนี้แถมค่ะ สองสามไร่แต่โอ้ยไร่ละ ล้านเนาะ
มันก็บ่ได้ผมบ่ได้จากเฮ็ดหมู่เขาเฮ็ดหลายเนาะ
ไร่ละตัน
ได้แล้วอุ้ม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ได้แต่อุ้ม
อุ้มหลายๆจะไม่ได้เมื่อบ้านห้องมาเลยนี่
เออ
เมื่อออก ช่วงนึงก็เศร้าแซมมาหา
เมื่อ บอก
เศร้าแซมก็อีนางไม้มา
เขามาอย่างเขามาเล่น
บ่เข้ามาหาไอ้ เอสเกองประกันชีวิตอยู่ตะเลิงขนาด
โอ้
ค่อยไปเอ็นนำทอกระพ่อแล้วค่อยลงบริเวณวัด
เขาขายประกัน
แม่นเขาเจ้าขายประกัน สาวะค่ะ เขายักเมื่ออยู่เขายักไปเอาปลามากิน
โอ้ยคือเก่าแล้วปลาบดไหนมันก็คือกันนะ ปลาบ้านเฮามันก็บ่มีอย่างไรมันเป็นเรื่องเล็กเดียว
จ้า นอน
จะมีแต่ปลาเลี้ยง
เออมีแต่ป่าเลี้ยง มือนี่มีแต่เลี้ยงเอาแล้วก็จะเอาหา
เมื่อว่าก่อนว่า บ่สิมื้อนั่นเมื่อนะ
แม่หรอ ว้าว
แต่วันที่สิบเอ็ดที่ก็สิเมื่ออีกเมื่อเลือกตั้ง
วัด หันโอ้แม่นแหละมือรถตั้งแม่นแหละ
บ่ได้ย้ายหนีเนาะยังอยู่บ้านนี่เนาะ
อืม
มาอยู่ที่อยู่ดาราดิ
เจ้าจะโอนมาพี่สะ
โอนมาให้หยัง
เอา <laughs> ก็มันอยู่พี่ละเนาะ
โอ้ย
เออ
อยู่พุ่นก็สบายแล้วเนาะ
มาอยู่พี่แล้วก็โอนมาพี่ตัว
มันยาก
แต่ค่อยยังโอนมาเลยเนาะ
เออมันบ่กับแม่นนั่นล่ะ
<laughs> เราหยอกเรา
โอนให้เราเป็นผู้อาศัยค่อยเป็นเจ้าบ้านเด้อ
อยู่กับอยู่เข้าอยู่เพื่อนลูก
เออ
อยู่เพื่อนหนุ่ม
อืม พี่ มันจะกิน <laughs> ขอร้อยหนึ่ง
ไม่ทาง ยิ้มเลย
เรียวไปทาง <laughs> เรียวไปทางพุทธ
เย้
เรียวทางพุทธ <laughs> จะได้แล้วค่อยซื้อเกิบแล้วอีกได้นี่
ส้มผักเด้อส้มผักเสียนเด้อ
นี่เอาเจ้าไปทางนั้น นี่ล่ะ
เฮ็ดหยังดิ
นี่เด้ มีราคาจากบาทละปลาเผาเลี้ยงไหน เลี้ยงไหน
จะตัวเยอะๆตัวเท่าเหลือปลานี่
ตัวน้อยไม่มีบ่
ชุดละร้อยหกสิบ
อ่ะ
ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบ
เอาร้อยหกสิบชุดหนึง
อืม กินกับหนูบ่ กินเลยละ
ซื้อเมื่อเราบ่กินไปเลยเด้ให้ผู้นั่งเบิ่งสิ
เจ็ดว่าบ่กิน
เอาต้นละค่ะ
ตัวละร้อยหกสิบ
เอาตัวนี้
มีตัวอ้วนแล้ว เขาไปฟ้อนมัดเราก็เลยเงียบเลยตลาดเนาะ
ขายอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านนี่แหละค่ะ
อยู่บ้านค้อ
ไป
นึกว่ามาแต่ทางอื่นทางไกล
อ่า
โอ้
ผ่านมาทางไกลเลยที่ตา
ครับ
อยู่บ้านไหนคะเจ้าน่ะ
อยู่กับบ้านแมันบ่
ผมอยู่นครนู่นแหละตลาดสาวก็นั่ง เล่นนี่เด้ขาย
อ่า
ตลาดสาวเลย คนบ้านห้อง
หายัง
มาเอาบุญนี่แหละ
มันบ่ม่วนปะ
ตาเขาอยู่บ้านค้อนี่เลยตา ขายประจำอยู่นี่เลยตลาดนัด
พี่หนูซื้อขนมกันเด้อ ซื้อขนมก่อน
ชิ้นละสิบบาทค่ะสิบบาททุกแบบเลยค่ะ
เอา สีแดงชิ้นหนึ่ง
นคร
อันนี้ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว นี่ชิ้นหนึ่ง ก็จะกินน้ำ
จะใกล้น้ำมาเขี่ย
น่ากินมากค่ะโดนัท
กินน้ำกัน
หมูเนี่ยเถอะ เยอะ บัดบัดเท่านี้จะก็มีแต่เพลงอันนั้นเนาะ
เออเราก็ไปถามแล้วถามซื้อแล้วแกบอกว่าเสีย เรามาเส้นตู้กระจก
ค่ะ
หลอดอีกฝั่งนู้น
จ้า
แม่ว่าแบงค์ยี่สิบหน่อย
ได้กำจากบาทผักชี
สิบบาท
เอาสองกำ เพิ่งถอนจากสวนเนี่ยเนาะก็ผักบุ้งคักเอา นั่นเงินเด้อ